สวัสดีค่ะพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพที่บางใหญ่ พี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพที่คลองหลวง และพี่น้องจุดประกาศที่วังยาว พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันนี้ พระธรรมที่เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน อยู่ในสุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 22 ถึง 28 เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ
คนตระหนี่เร่งหาทรัพย์สมบัติ และไม่ทราบว่าความขัดสนจะมาถึงเขา ผู้ที่ตักเตือนคนอื่นจะได้รับความโปรดปรานภายหลังมากกว่าผู้ที่ใช้ลิ้นป้อยอ คนที่ขโมยของของบิดาหรือมารดาของตน และพูดว่าอย่างนี้ไม่ผิด เขาก็เป็นเพื่อนของนักทำลาย คนโลภเร้าให้เกิดการวิวาท แต่ผู้ที่วางใจในพระยาเวห์จะเจริญรุ่งเรือง คนที่เชื่อใจตัวเองเป็นคนโง่ แต่คนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาจะปลอดภัย ผู้ที่ให้แก่คนยากจนจะไม่ขัดสน แต่ผู้ที่เพิกเฉยจะถูกแช่งสาปมาก เมื่อคนอธรรมเรืองอำนาจ คนก็ซ่อนตัวเสีย แต่เมื่อเขาทั้งหลายพินาศไป คนชอบธรรมก็ทวีขึ้น
จากพระธรรมที่ได้อ่านไปนะคะ ข้อที่ข้าพเจ้าเองอยากจะ นำมาใคร่ครวญ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือข้อที่ 27 ในข้อที่ 27 กล่าวว่าบุคคลที่ให้แก่คนยากจน จะไม่รู้จักการขัดสน แต่บุคคลที่ปิดตาของเขาเสียจากการนี้ จะได้รับการแช่งสาปมาก ข้าพเจ้าเองขอให้หัวข้อในเช้าวันนี้นะคะว่าเลือกพระพร หรือ เลือกพระเพลิงจากพระเจ้า พระธรรมตอนนี้นะคะ กำลังให้เราเห็น ภาพของการที่เราเอง จะเป็นคนที่ได้รับพระพรนะคะ ก็มีเงื่อนไขก็คือเราเองจะต้องเป็นผู้ให้นะคะ พระคัมภีร์บอกว่า เราเป็นผู้ที่ให้แก่คนยากจนแล้วเราจะไม่ขัดสนนะคะ พระคำของพระเจ้านะคะกำลังที่จะให้เงื่อนไขกับเราในการที่เราจะ เป็นผู้ที่ไม่ขัดสนก็คือการเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะ เมื่อเรามองคนที่อยู่รอบข้างของเรานะคะ เราก็จะพบว่าเขาต้องการอะไรนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะกำลังหมายถึง การให้การหยิบยื่นให้กับคนยากจนนะคะ การที่เราเองมีส่วนช่วยเหลือ ในชีวิตของเขา เพื่อที่เราเองจะ บรรเทาความทุกข์ของเขา นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่พระเจ้าให้กับเราที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้านะคะ การให้ของเรานะคะต้องเป็นการให้ด้วยความเต็มใจ ตามกำลังที่พระเจ้าทรงประทานให้นะคะ พระเจ้าปรารถนาหัวใจของเราที่ให้ด้วยความเต็มใจเพราะพระเจ้าเองก็ไม่เคยบังคับ ชีวิตของเราในการที่เราจะทำสิ่งใดๆนะคะ พระเจ้าที่เราทั้งหลายเชื่อและไว้วางใจนะคะเป็นพระผู้สร้าง ชีวิตของเรานะคะและพระองค์ก็ได้ทรงใส่พระทัยของพระองค์ไว้ในชีวิตของเรา ก็คือความรัก นะคะ ความรักที่เราทั้งหลาย จะรักผู้อื่น ได้อย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงรักเรานะคะ ซึ่งความรักนี้นะคะก็เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราเองก็เห็นแบบอย่าง นะคะในคริสตจักรของเรานะคะ ที่ได้มีการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของกันและกัน เมื่อชีวิตของเรานะคะเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เรามีกับคนที่ขัดสน นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม พระเจ้าเอง ไม่เคยที่จะ นิ่งเฉยนะคะพระเจ้าเองจะทรงตอบแทนการกระทำของเราและเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างแน่นอน แม้แต่คนที่ ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ก็ได้มีหัวใจ ในการที่จะให้ความช่วยเหลือกันและกันด้วยความรักนะคะ จากสถานการณ์น้ำท่วม ที่เชียงรายนะคะทางภาคเหนือที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเองก็ได้มีโอกาส กลับไปบ้านก็ได้เห็นน้ำใจ ของพี่น้องชาวไทยนะคะที่ร่วม กันทำความดี ก็คือบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าอาหารแห้ง ที่มีนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย นะคะซึ่งทำให้เห็นถึง การที่คนไทยนั้นมีน้ำใจให้ด้วยความรักนะคะแล้วก็ไม่ได้นิ่งเฉย ต่อความทุกข์ของ คนอื่นด้วย ข้าพเจ้าเองก็ เพิ่งเคยเห็นนะคะ เห็นถึงความมีน้ำใจความน่ารักของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะที่ได้ร่วมกันบริจาค เพราะว่า สิ่งของเสื้อผ้าต่างๆนะคะทุกอย่างที่บริจาคเข้าไปเนี่ยเยอะมากนะคะเป็น ของที่กองไว้เท่ากับภูเขาเป็นลูกเลยนะคะ ปกติก็จะเห็นแต่ในทีวีนะคะ แต่ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสไปเห็น เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ไปรับของบริจาคเหล่านั้นเพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องในหมู่บ้านนะคะ พระเจ้าได้ทรงใส่พระทัยของพระองค์ลงไปในชีวิตของเรานะคะ พระเจ้าได้ทรงรักและเอ็นดูดูแลชีวิตของเรา ฉะนั้นพระเจ้าก็มีความปรารถนานะคะ ที่ให้เราทั้งหลายได้มีส่วนในชีวิตของคนที่ขัดสนนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 17 กล่าวว่าบุคคลที่เอ็นดูคนยากจน เท่ากับว่าให้พระเจ้ายืมนะคะ ฉะนั้นการกระทำเช่นนี้นะคะ พระเจ้าจะทรงตอบแทนแก่สิ่งที่เขาทำแน่นอน และในสดุดีบทที่ 41 ข้อ 1 และ 3 ก็ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดเอาใจใส่คนจน พระเจ้าจะช่วยเขาในวันยากลำบาก เวลาเขานอนเจ็บป่วย พระเจ้าจะค้ำจุนเขา และพระเจ้าก็จะทรงรักษาเขาให้หายด้วย เช่นเดียวกัน พี่น้องเห็นไหมคะ การที่เราเองจะเป็นคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า ก็มีเงื่อนไข ก็คือเรามีความเมตตา มีความรัก เอาใจใส่ ต่อคนที่อยู่รอบข้างของเราตามกำลังที่พระเจ้าทรงให้กับเรา เราจะไม่ต้องไม่เป็นคนที่เพิกเฉย นิ่งดูดายต่อความทุกข์ยากของคนที่เราได้พบเจอนะคะ ทุกครั้งที่เรามีโอกาส พระเจ้าให้สิ่งใดกับเรา สิ่งนั้นต้องเป็นพรกับคนอื่นด้วยนะคะ บางครั้งเราเองอาจจะเป็นคนที่อยู่ในจุดที่สูงนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ให้ความยุติธรรม แก่คนที่ลำบากคนที่ยากจนได้ เมื่อเรามีโอกาสนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่อาหารการกินนะคะ เราอาจจะไม่สามารถให้การช่วยเหลือในวงกว้างได้ แต่เราสามารถให้การช่วยเหลือแก่พี่น้องของเราในครอบครัวและในคริสตจักรของเรานะคะ และในการที่เราอยู่ร่วมกันในคริสตจักรนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลย เราเพิกเฉยไม่ได้ เรานิ่งดูดายไม่ได้นะคะ ก็คือในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องคะบางคนที่เราเห็นเขาอาจจะต้องการกำลังใจ อาจจะต้องการการช่วยเหลือที่ ให้เขารอดพ้นจากความบาป ที่เขาทำอยู่นะคะ เราอาจจะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณนะคะ เมื่อเราเห็นคนที่ทำผิดหรือคนที่อ่อนกำลัง คนที่ต้องการจะมีชัยชนะเหนือความบาป เราต้องมีส่วนในชีวิตของเขาด้วย นะคะ และต้องอธิษฐานเผื่อเขา ช่วยเหลือเขาให้เขารอดพ้น จากบาปนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าคนที่เพิกเฉยต่อคนอื่น จะถูกแช่งสาป พี่น้องคะวันนี้ เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อ เราจะเป็นคนที่ รับพระพร หรือ รับ การแช่งสาปจริงๆพระเจ้าไม่ได้แช่งสาปเรานะคะ แต่การกระทำของเราเอง นะคะจะส่งผลต่อชีวิตของเรา วันนี้เราจะเป็นผู้ที่รับพระพรจากพระเจ้าหรือรับพระเพลิงจากพระเจ้านะคะ ขอให้เราเป็นหนึ่งคนที่ช่วยเหลือ ผู้คนที่อยู่รอบข้างของเราตามกำลังที่เรามี ตามกำลังความสามารถ ตามทรัพย์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราขอให้เราเป็นหนึ่งคน ที่ไม่เพิกเฉยต่อ คนที่มีความขัดสนนะคะ ขอให้เราเป็นคนที่ เอาใจใส่ มีความรักมีความเอ็นดู ต่อคนที่มีความขัดสน ขอพระเจ้าเมตตาและช่วยเหลือเราทั้งหลายนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาของพระองค์ เมื่อเราเป็นผู้ให้ พระเจ้า จะเป็นผู้ที่ตอบแทนการกระทำของเรา ขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงรักเราทั้งหลายอย่างไม่มีเงื่อนไข โปรดทรงให้หัวใจของเราจะเป็น คนที่มีหัวใจแบบพระเยซูคริสต์รักและอดทนได้อย่างพระองค์ ขอให้เราเป็นคนที่ใส่ใจต่อคนรอบข้าง ที่เราจะไม่เพิกเฉย ต่อคนที่อ่อนกำลังอ่อนล้า ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าเวลานี้ไม่ว่าพี่น้องของข้าพระองค์จะอยู่ที่ไหนทำอะไร ขอการอวยพร การปกป้องคุ้มครองดูแลพิทักษ์รักษาของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ด้วย ด้วยอธิษฐานขอบคุณพระองค์ทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ